ดราม่ายิ่งกว่าละครแทบจะทำหนังได้เป็นเรื่องรวมนางเอกดัง แมวเก้าชีวิต กับหนทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบ การได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนบันเทิงเป็นสิ่งหนึ่งที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน แต่หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หรือไม่ง่ายเหมือนที่ใครหลายคนคิด 1. พิงกี้ สาวิกา ไชยเดช เป็นคนบันเทิงที่เข้าวงการตั้งแต่เด็กที่ผ่านงานในวงการบันเทิงมานับไม่ถ้วน เป็นที่จดจำในฐานะนักแสดงและศิลปิน ทว่าชีวิตในวงการบันเทิงของสาวพิงกี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะเจอมรสุมชีวิตตั้งแต่ปมมือที่ 3 ของนักแสดงสาวรุ่นพี่กับสามีทำให้ช่วงนั้นถึงกับเฟดงานบันเทิง 2. แตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์เป็นนางเอกสาวที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น และคร่ำวอดมาถึงทุกวันนี้สำหรับสาวแตงโม นิดา ที่ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เรียกว่าเป็นสาวสู้ชีวิตคนหนึ่งที่อยู่กับคุณพ่อสองคนดูแลกันมาตลอดจนกระทั่งคุณพ่อเสียรวมถึงชีวิตรักที่ไม่ได้สมหวัง 3. เจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เข้าวงการบันเทิงมานานมากเกือบค่อนชีวิตทำให้นางเอกคุณแม่หน้าเด็กเจนนี่ อัลภาชน์ในวันนี้มีทั้งความเข้มแข็งและแกร่งแบบสุดๆ ชีวิตของเธอผ่านฉลุยหมดทุกเรื่อง แต่มีเรื่องเดียวที่สะดุดเห็นจะเป็นเรื่องความรักที่เวลารักใครจริง แต่ก็ผิดหวังไปซะทุกครั้ง 4. พลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ส่วนคุณมัมพลอย เฌอมาลย์ อายุงานในวงการบันเทิงยาวนานไม่แพ้กัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เธอมักจะเจอกระแสข่าวอยู่เรื่อยๆ แต่คุณมัมก็เข้าอยู่รอดมาได้ทุกสถานการณ์ น่าจะเป็นเพราะบททดสอบต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้พลอยในวันนี้สดใสและแฮปปี้มากๆ 5. แพท ณปภา ตันตระกูล พูดถึงคนสู้ชีวิต คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวพันแกร่ง อย่างสาวแพท ณปภา จะตกลิสต์นี้ไม่ได้เด็ดขาดชีวิตของเธอเอาไปพล็อตละครได้เลยแหละ จากตามข่าวดังต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ที่แพทเจอมาไม่แปลกใจทำไมวันนี้เธอถึงแข็งแกร่งดังหินผา และมีใจที่สู้ชีวิตขนาดนี้ 6. ปันปัน สุทัตตา อุดมศิลป์จำได้ว่าในช่วงเวลานั้น ปันปัน สุทัตตากำลังเป็นนักแสดงดาวรุ่งจู่ๆด้วยความเป็นเด็กในตอนนั้น เกิดอยากสวยเลยลดความอ้วนผิดวิธีกระทั่งเป็นข่าวดัง และหวนคืนวงการอีกครั้ง และในครั้งนี้เธอโตเป็นสาวเต็มตัว ความมั่นอกมั่นใจมีมากขึ้นตามลำดับ 7. ขวัญอุสามณี ไวทยานนท์เพราะความเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิง เลยทำให้ขวัญอุสามณีเป็นที่จับตามองทุกฝีมือ และเธอเป็นนางเอกที่มีกระแสได้ตลอดจริง ไม่ว่าจะเรื่องความรัก สร้างบ้าน ล่าสุดเธอทำช่อง YouTube ก็มีคนจับจ้อง แต่ระดับขวัญเอาอยู่แน่นอน